ค่ะเพื่อนๆอโกนิมานะคะ แต่แม่ปานไม่รู้จักชื่อเขาค่ะ นี่ก็แก้วสารพัดนึกค่ะเพื่อนๆ กอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เชอร์เชอรี่เลด นี่แม่ปางก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่อยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะ แก้วสารพัดนึกมีสองกระถางนะคะ ใหญ่เหมือนกันมากเลยค่ะ ตัวนี้สุขสมใจปองค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ออมนะคะ เงินไหลมาค่ะ จะอยู่ด้วยกันที่จริงมีสามอย่างนะคะ ออมชมพูด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วเขากำลังแทงหน่อออกมาค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็มณีแดงนะคะ แม่ปางขยายจากต้นแม่เขามาได้สองกระถางนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้สองกระถางนี้ค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาบำรุงต้นอโกนิมานะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยก็หาได้จากในครัวบ้านเราเองนะคะเพื่อนๆก็หาไม่ยากค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปบำรุงเลยนะคะทำให้ลำต้นใหญ่กอใหญ่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะสูตรไหนยังไงเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่เราต้องใช้นะคะก็จะมีน้ำสิบลิตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสค่ะ แล้วก็กาแฟ กาแฟที่เรากินไม่หมดนะคะเพื่อนๆเราชงแล้วเรากินไม่หมดลืมทำงานไปแล้วก็ลืมแล้วก็ทานไม่หมดแล้วก็เอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีน้ำหมักชีวภาพนะคะน้ำหมักผักผลไม้นะคะที่แม่ปานทำไว้แม่ปานจะใส่ สามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆในผงชูรสนี้ก็กระตุ้นรากทำให้รากแข็งแรงนะคะลำต้นใหญ่ใบใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ผงชูรสก็มีประโยชน์ค่ะ ต่อมาก็ กาแฟนะคะกาแฟก็มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะทำให้พืชสีสวยสดใสด้วยค่ะเพื่อนๆ บำรุงพืช ไม่ว่าพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดนะคะกาแฟค่ะเพื่อนๆเขาก็มี ในเขาก็มีคาร์บอนอยู่ในนี้นะคะ ไล่มดแมลงได้ด้วยค่ะ ที่เราจะใส่วันนี้นะคะและเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปใส่น้ำหมักชีวภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆน้ำหมักนะคะแม่ปางก็ใส่ผักที่เราไม่ กินนะคะกินไม่หมดอย่างมะละกอกล้วยข้าวที่เราไม่กินไม่หมดนะคะ แม่ปางก็จะมาใส่นี้หมักไว้นานแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นหลายเดือนแล้วค่ะ จนเขาย่อยสลายจะหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ผักทุกชนิดผลไม้ทุกอย่างที่แม่ปานกินไม่หมดนะคะแม่ปานจะเอามา ทำไว้นะคะเพื่อนๆก็มีประโยชน์นะคะบำรุงพืชผักไม้ดอกไม้ประดับของเราได้หมดนะคะ ใช้แทนน้ำ อี เอ็ม ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ แม่ปานจะใส่เข้มข้นมากเลยค่ะ แม่ปานก็จะใส่สองช้อนนะคะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ จะไม่กรองเอาแต่น้ำเขานะคะแม่ปางก็จะใส่หมดเลยทั้งเป็นชิ้นๆเขาเลยนะคะเพื่อนๆก็เจือจางไป ใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ แม่ปางก็จะปิดฝา ปิดฝาให้สนิทนะคะ ใช้ได้นานเลยนะคะเพื่อนๆเราจะกรองก็ได้นะคะ ค่ะแล้วแม่ปางก็จะใส่ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนเลยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลย นี่นี่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมา เราก็ใส่กาแฟที่เรากินไม่หมดนะคะเพื่อนๆชงไว้นานแล้วกินไม่ไม่หมดแล้วก็เอามาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ คนเลยนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ไปรดกับพืชผักของเราได้นะคะไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นพืชผัก ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ แล้วเราก็ไปรดเลยนะคะเพื่อนๆ แม่ปางก็จะรดกับอโกนิมานะคะรดเลยค่ะ รดตามโคนต้นเขาเลยนะคะรดเบาๆค่ะ รดเลย แก้วสารพัดนึกเราก็รดได้ค่ะเพื่อนๆรดเลย สุขสมใจปองเราก็ลดเลยค่ะเพื่อนๆลดเลย ไม่ค่อยจะรู้ชื่อนะคะ อันนี้มณีแดงนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็มณีแดงค่ะอโกนิในตระกูลอโกนิมาเหมือนกันค่ะ ตัวนี้สามออมนะคะเพื่อนๆเราก็ลดได้เลยค่ะ กำลังแตกออกมานะคะเพื่อนๆออมชมพูค่ะ เราก็ลดได้เลยลดเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกเราก็ลดได้เลยนะคะเพื่อนๆมีหลายต้นค่ะ ลดเลยค่ะอโกลนีมา ตระกูลค้าก็ลดได้นะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเรียกผิดเรียกถูกนะคะเพื่อนๆลดเลยเงินไหลมาเราก็ลดได้ค่ะเงินไหลมา ลดเลยให้เขาแตกกอ เยอะๆ ทำให้ดินร่วนซุยสีสวยสดใสด้วยนะคะ แตกกอเป็นพุ่มเยอะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะก่อนจากกันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ